สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายค่ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องปองปายชาวโฮโนฟามาเก็บเห็ดเพิงค่ะมาเด้อมาเด้อมาเก็บเห็ดเพิงเห็ดเพิงเกิดตุปุติปิค่ะพี่น้องจ้า มาเก็บเห็ดผึ่งน้ำกันเด้อนี่เห็ดผึ่งเกิดแล้วนี่ ป้านี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้องคะป้านี่เห็ดผึ่งมีแต่ดอกเบ้อเลอเบ้อเล่เลยนี่ เห็ดผึ่งดอกใหญ่ค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็เริ่มเฒ่าแล้วค่ะแต่ว่าบ่ทันเฒ่าคักปานใดนี่ เห็ดผึ่งค่ะ มาเบิ่งเห็ดผึ่งหวานน้ำกันค่ะพี่น้องคะนี่ มันเห็ดผึ่งเมืองเยอรมันค่ะพี่น้องจ๋า นี่เก็บ เห็ดผึ่งค่ะนี่นี่เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งหวานค่ะพี่น้องค่ะ เวลาแกงนี่บ่หาแต่ใส่ชูรสกะแซ่บค่ะ แซ่บหลายแซ่บหลายเดี๋ยวเก็บมาโฮมกันไว้ก่อนนี่ เก็บมาโฮมกันไว้นี่ ป้านี่ ป้านั่นนั่น มีแต่เห็ดจูมป้านี่มันเริ่มบานแล้วค่ะพี่น้องจ้านี่ มาเด้อมาเด้อพี่น้องปองปายค่ะมาเบิ่งคุณยายประหยัดพามาเก็บ เห็ดค่ะมื้อนี้ มาพ้อเห็ด ดอกบานก็มีดอกตูมก็มีที่เมืองฮาโนฟา จังหวัดฮาโนฟาเมืองเยอรมนีค่ะ มาโชคมาหมานนำกันมาได้เห็ดปลาใหญ่เนี่ยเอามาโฮมกันไว้ก่อนนี่เก็บมาโฮมไว้ก่อน ตุปุติปิเก่าแล้วค่ะพี่น้องนี่ นี่อีกนี่อีกนี่อีก เก็บเห็ดค่ะมาพาพี่พาน้องมาเด้อมาพี่ พี่น้องปองปายเอ้ยมาเก็บเห็ดเด้อผู้ใดอยู่ ผู้ใดอยู่เมืองฮานโนฟามามาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อ นี่ค่ะมื้อนี้ มื้อนี้โอกาสดี โชคดีมาเจอเห็ด คนโชคดีมาขี่กับพ่อเห็ดพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่คุณยายประหยัดบ่ได้มาขี่ดอกมาตั้งใจมาเก็บเห็ดโดยเฉพาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ได้เห็ดหลายหลายนี่ วิถีชีวิตของชาวไทยในเยอรมัน ว่างๆก็มาเก็บเห็ดค่ะพี่น้องจ๋า เห็ด ผึ่งเยอรมันค่ะนี่ เห็ดผึ่งเยอรมันนะคะ ขึ้นตุปุติปินี่กำลังออกใหม่ๆนี่ พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดผึ้งอยู่นี่ก็มีอีกค่ะพี่น้องค่ะนี่อีกดอกนึงนี่อีกดอกนึงนี่นี่ นี่เกิดใกล้ๆกัน นี่อีกดอกนึง นี่จ้าพี่น้องจ้า เก็บเห็ดค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะพี่น้องจ้า อุ้ย เห็ดผึ้งหวานค่ะพี่น้องค่ะ นี่อีกดอกนึงนี่มันกำลังเกิด เกิดตุปุติปิติปิตาอ่อนซ้อนตาอ่อนซ้อนพี่น้องจ้านี่ เอามาโฮมกันไว้ก่อน นี่ค่ะพี่น้องค่ะ โชคดี นี่ปลานี่มี หลายเติบค่ะได้หมอนึงอยู่ค่ะขันกินบ่หมดกะลวกแล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้นะคะ หาเบิ่งอีกหาเบิ่งอีก เผื่อมีอีก อันนี้คือปลาเห็ดค่ะนี่ทายให้เบิ่งปลาใหม่ใหญ่ อยู่ไกลๆกับทางรถด่วนค่ะพี่น้องจ๋า อยู่ไกลๆกับทางรถด่วนมีปลาใหม่ ต้นใหญ่ต้นสูงของเมืองฮานโนฟาค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องป้องปายค่ะ บรรยากาศของเมืองเยอรมันที่ฮานโนฟา ตอนนี้เห็ดออกแล้ว เห็ดออกแล้วออก เริ่มออก จักน้อยก็สิออกเต็มแถวนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดของชาวเยอรมันค่ะ เขาเอ่นว่าเห็ดผึ่งนะคะ เห็ดผึ่งหวานค่ะ ตุปุติปิ แบบนี้ก็บ่ทันได้เฒ่าได้พี่น้องค่ะนี่ กำลังกินดี กำลังแซ่บกำลังแซ่บค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ มื้อนี้โชคดีมาเจอเห็ดค่ะ น้อยๆนี่ก็เก็บเอานะคะพี่น้องจ๋า คันมันเฒ่ามาแล้วมันกะสิ บ่แซ่บอันนี้กำลังแซ่บเนี่ยกำลังแซ่บค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชม ช่องนำโชค Channel ของยายประหยัดนำโชคพาพี่น้องป้องปายมาเก็บเห็ดได้แล้วกะสิเมื่อบ้านนะคะพี่น้องจ๋าสิเอาไป ต้มแล้วกะแกง แล้วก็ผัดน้ำเหลือจากอันเหลือจากกินกะสิเอาเข้าช่องแข็งแพ็คใส่ช่องแข็งไว้ถ้ากินตอนมันบ่มีเห็ดเกิดถ้ากินยามมันบ่เกิดยามเห็ดมันว่ายแล้วเฮาก็คิดอยากยามใดเฮาก็แกะออกมาแกงกิน ใส่ย่านางกระป๋องใส่ อัน หน่อไม้กระป๋องค่ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอ กำลังกำลังอกกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายประหยัดนำโชคด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ